ไหว้พระอริยะมีผลมากกว่าบูชายัญ ยังกิญจิ ยิฏฐัง วะ หุตัง วะ โลเก สังวัชชรัง ยะเชถะ ปุญญาเปกโข สัพพังปิ ตัง นะ จตุภาคะเมติ อภิวาทนา อุชุคเตสุ เสยโย การไหว้ท่านผู้ปฏิบัติตรง ประเสริฐกว่าการบูชายัญ และการบวงสรวงใดๆ ในโลก ที่ผู้หวังบุญเฮ็ดอยู่ตลอดปี เพราะการบูชายัญและการบวงสรวงทั้งเบิดนั้น มีค่าบ่ถึงหนึ่งในสี่ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่พราหมณ์ ผู้เป็นสหายของพระสารีบุตรเถระ พราหมณ์เข้าใจว่าการเฮ็ดกุศลคือการบูชายัญ ต้องบริจาคสิ่งของหลายๆ พระเถระจึงนำเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทูลขอให้บอกทางไปพรหมโลกแก่พราหมณ์ ทรงทราบความแล้วตรัสว่า ทานที่ท่านบูชายัญอย่างที่เขาบูชากัน ย่อมบ่ถึงแม้ส่วนที่สี่แห่งกุศลเจตนา ที่เกิดขึ้นแก่ผู้ไหว้สาวกของเฮาด้วยจิตเลื่อมใส แล้วตรัสภาษิตนี้ ผู้ปฏิบัติตรงได้แก่พระอริยะเจ้าทั้งหลาย การบวงสรวง เหตุง ได้แก่ ทานที่ให้แก่แขก และทานที่ให้ด้วยความเชื่อกรรม และผลของกรรม ให้เจ้าเอาความรู้หากินในทางชอบ ความรู้มีอยู่แล้วกินได้ชั่วชีวัง ความหมายมีความรู้อยู่กับโต หากินอย่างสุจริตได้ชั่วชีวิต